คำถามนี้ดีมากเลยนะครับคำตอบก็คือมีทั้งหลอกลวงคน แล้วก็มีทั้งไม่หลอกลวงคนนะครับ ดังที่เราจะเห็นได้ในข่าวเนาะมันก็มีซินแสมากมายที่ออกมาหลอกคน เพราะวิชานี้เป็นวิชาเกี่ยวกับความเชื่อ และใครที่ดูมีเครดิต มีความน่าเชื่อถือเนี่ยเวลาเขาหลอกอะไรเราไปเนี่ยมันก็ต้องฟังเนาะสมมุติง่ายๆ มีคนเดินมาที่บ้านคุณแล้วบอกว่าบ้านคุณเนี่ยมันไม่ดี จะมีคนตาย คุณก็ต้องกังวลวิตก และคุณก็ต้องอยากรู้ว่าจริงหรือไม่ และยิ่งถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นซินแสด้วย และยิ่งเขาชื่อดังด้วยมันก็ยิ่งดูน่าเชื่อถือยิ่งน่าสงสัยเข้าไปอีก มันก็เลยเป็นอาชีพที่หลอกลวงคนได้ง่ายนะครับ แต่อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่มีจริงนะครับ เพราะซินแสดีๆ เราก็รู้ว่ามีกันอยู่ทั้งโลก ก็อย่างที่เกริ่นไปตอนคำถามแรกเนาะว่าฮวงจุ้ยมีจริงแน่ๆนะครับเพราะก็มีคนใช้อยู่จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคนระดับโลกหรือแม้แต่คนในระดับประเทศทุกคนก็ล้วนแต่ใช้วิชาฮวงจุ้ยได้นะครับจริงๆแล้วฮวงจุ้ยเนี่ยหลายๆคนฟังดูจะนึกว่าเป็นวิชาลี้ลับเป็นวิชาไร้สาระที่พิสูจน์ไม่ได้นะครับแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยฮวงจุ้ยคือการที่เราปรับสภาพความเป็นอยู่ของเราให้เหมาะสมกับชีวิตของเราให้เกิดความสมดุลเราลองคิดดูว่าถ้าเราไปอยู่บ้านที่สกปรกมากๆหรือว่าเล็กมากๆแคบมากๆกับอยู่บ้านที่สะอาดสว่างโล่งกว่าเนี่ยนะครับคุณคิดว่ามีผลกับชีวิตหรือเปล่านะครับการที่คุณตื่นเช้ามาทุกวันเจอกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นทุกวันกับตื่นเช้าขึ้นมาทุกวันได้กลิ่นสดชื่นกลิ่นหอมดอกไม้คุณคิดว่ามีผลกับชีวิตไหมแน่นอนมันมีผลยกตัวอย่างเช่นว่าคุณป่วยเพราะว่าบ้านคุณไม่สะอาดหรือสกปรกมีความชื้นมีกลิ่นอับมีเชื้อรามีเชื้อโรคคุณก็ลำบากแล้วที่จะไปแข่งขันกับใครถ้าเกิดว่าสุขภาพคุณไม่แข็งแรงนั่นเองเพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องลี้ลับนะครับเป็นเรื่องหลักการใช้ชีวิตฮวงจุ้ยเป็นปรัชญานะครับ การเป็นซินแสนะครับบอกให้เลยว่ายากครับผมเนี่ยเปิดซินแสอาชีพมาแล้ว6รุ่นนะครับผมกล้าพูดเลยว่าไม่มีใครบอกว่าง่ายแม้แต่คนเดียวนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าวิชาซินแสเนี่ยเป็นวิชาที่ละเอียดอ่อนเป็นวิชากึ่งปรัชญาเป็นวิชากึ่งที่ใช้ความรู้สึกซะเยอะเพราะอะไรครับเพราะวิชาเหล่านี้มันเป็นวิชาที่เราต้องมุ่งหาความสมดุลซึ่งความสมดุลนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากแต่ละคนเนี่ยมีความสมดุลที่แตกต่างกันดังนั้นแน่นอนครับมีความยากแน่ๆนะครับแต่ก็ไม่เกินความสามารถหรอกนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีความชอบมีความตั้งใจแค่ไหนเราเอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองแล้วมันเปลี่ยนแปลงมันดีขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นกำลังใจที่ดีที่ทำให้เรากล้าที่จะเป็นซินแสนั่นเองครับ หากอยากเป็นซินแสจริงๆนะครับหรืออยากใช้วิชาฮวงจุ้ยให้มันได้ผลกับชีวิตจริงๆนะครับสิ่งแรกที่ผมแนะนำให้เริ่มต้นคือควรจะหาอาจารย์หรือหาซินแสที่ถูกจริตกับเรานะครับคนที่เป็นแนวเดียวกับเราคนที่อธิบายสิ่งที่ต่างๆให้คุณเข้าใจได้เป็นอย่างดีคนที่คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาสอนนี่แหละมันเป็นสิ่งที่เป็นตัวเราจะดีที่สุดนะครับดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำพยายามเลือกซินแสที่คุณเข้าใจจริตตรงกันแล้วก็รู้สึกว่าเขาน่าจะนำพาคุณได้ก่อนนั่นเองครับ เรียนกับผมนะครับผมจะไม่ค่อยเน้นในเรื่องลี้ลับนะครับผมจะชอบอธิบายเป็นเชิงพลังงานและสิ่งสำคัญผมจะสอนที่แก่นแท้นะครับผมไม่ได้สอนให้เชื่อนะครับผมสอนให้เข้าใจและดูที่มาที่ไปและเข้าใจถึงเหตุผลและอีกอันหนึ่งผมจะสอนให้คุณลองเอาไปปรับใช้เองเพื่อเข้าใจเองพิสูจน์เองได้ด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเรียนกับผมจะเป็นสายค่อนข้างจะเป็นหลักพลังงานหลักวิทยาศาสตร์นะครับแน่นอนครับถ้าเรียนซินแสอาชีพมันต้องมีเรื่องลี้ลับด้วยซึ่งก็จะอธิบายให้เข้าใจแบบหลักพลังงานให้มากที่สุดนะครับแต่ว่าเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องลี้ลับเนี่ยเราก็จะอธิบายให้เข้าใจแบบแก่นแท้ของเขาเลยนั่นเองนะครับ
คอร์สซินแสอาชีพ รุ่นที่ 6+1 เปิดรับสมัครแล้ว เริ่ม 22 พฤศจิกายนนี้ เรียน 2 ปีเต็ม ลงพื้นที่จริง พร้อมฝึกงาน ครบ 3 วิชาเต็ม ฮวงจุ้ยชัยภูมิ ดาว 9 ยุค และดวงจีน ราคาเพียง 159,000 บาท หรือลงทะเบียนตอนนี้ Early Bird เพียง 143,000 บาทเท่านั้น เรียนจบคุณพร้อมเป็นซินแสอาชีพ และนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตคุณ